สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ วันนี้นะหงก็จะมาเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่เราถามถึงนะคะ เขาอยากจะสื่อความรู้สึก อะไรมาถึงเราเช้านี้นะคะ วินาทีนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะ เขาอยากจะสื่อความรู้สึกแบบไหนนะคะ อยากจะสื่อความรู้สึกอะไรมาถึงเรานะคะ ในช่วงเช้าวันนี้นะ วันสบายๆนะคะ ที่เป็นวันหยุด อ่าเราก็จะมีไพ่ให้เลือกด้วยกันสามกองนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากด subscribe สมาชิกใหม่ รวมถึงสมาชิกเก่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูดวงส่วนตัว แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนสำหรับกำลังใจ แล้วก็การสนับสนุนที่ดีตลอดมานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเลือกกันสามกองด้วยกันนะคะ ดูที่หลังไพ่กองแรกจะเป็นไพ่หลังไพ่อันนี้นะคะ กองที่สอง กองที่สาม นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุด ถ้าเรามีคนที่เราอยากถามมากกว่าหนึ่งคน สามารถที่จะแทนเข้าไปในกองไพ่อีกสองกองได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำสมาธิกันสักสามวินาทีนะคะ ใครที่ต้องการเวลามากกว่านั้น สามารถที่จะกด pause ได้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ โอเคนะคะ หงขอเริ่มที่กองแรกเลยนะคะ ไปดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ ใครที่อยากจะสื่อความรู้สึกถึงคุณเช้านี้นะคะ อยากจะสื่อความรู้สึกอะไร อยากจะสื่อความรู้สึกแบบไหนมาถึงคุณเช้านี้นะคะ เราก็จะไปหาคำตอบกันนะนะคะ เขาอยากจะสื่อความรู้สึกแบบไหนถึงคุณเช้านี้นะคะ เขาเป็นใครนะ เราก็จะไปดูกันนะคะ มีไพ่นะคะ เด็กถือดาบ Temperance นะคะ ไพ่ The Star นะคะ ไพ่สามคทานะคะ ไพ่เก้าคทา ว้าว ไพ่ The Sun นะคะ โอ้ ขึ้นมากับยามเช้าแบบนี้ สี สีเหลืองสว่างสดใสมากๆเลยนะคะ ไพ่เด็กนี้สีเขาจะเห็นชัด The High Priestess นะคะ ไพ่สีเหลืองสว่างมีไพ่ Death แล้วก็ไพ่ ว้าว ไพ่สิบดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ ห้าคทา นะ คนที่อยู่นะคะ พลังงานของคนที่เลือกกองนี้เนี่ย หงรู้สึกว่า น่าจะมีการ เลิกลากันไปนะ เหมือนกับมีประเด็นกัน หรือว่าไม่มีการมีการแบบไม่เปิดใจพูดคุยกัน นะคะ อาจจะมีการไม่เข้าใจกันอะแล้วก็เหมือนกับ ทะเลาะกันค่อนข้างแรงพอสมควรอะคุณอ่าอารมณ์ของคุณกองเนี้ยค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่อยู่ทางไกล นะ เป็นคนที่อยู่ไกลๆนะคะ อาจจะอยู่ไปทางทิศเหนือก็ได้นะ The Star ตรงนี้นะคะ มีไพ่ดาวเหนือ แล้วก็ เป็นคนที่ต้องเดินทางไปไปมาๆ เมื่อก่อนอาจจะเดินทางไปไปมาๆแล้วได้เจอกันนะคะ แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะนิ่งเงียบไป นะคะ โดยที่คุณเองก็อาจจะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเงียบไป นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมมองว่าบางคู่บางคนเนี่ย อาจจะมาจากการที่ทะเลาะกันได้นะคะ มันมีไพ่ห้าคทาเนี่ย บางคู่บางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการไม่เข้าใจกันนะ คือเหมือนกับมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ ไม่ยอมเปิดใจไม่ยอมบอกนะ คือเหมือนกับว่าเก็บความรู้สึกนะคะ เก็บความรู้สึกแล้วก็ คือ เหมือนเหมือนไม่เปิดไม่เปิดรับความสัมพันธ์เนี้ย นะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าไม่จริงใจ นะคะ รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะฝ่ายคุณรู้สึกว่าฝ่ายนี้อาจจะไม่จริงใจก็ได้นะ อาจจะมีการหยุดความสัมพันธ์กันไป นะคะ เพราะไพ่มันค่อนข้างเนี่ยมันเหมือนกับมันแบบ มันหยุดไปแล้วนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังรออยู่นะคะ ยังไม่ได้ทิ้งความความรู้สึกหรือว่ายังไม่ได้แบบ จะเรียกว่าอะไรยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่อะนะคะ ยังมีความหวังอยู่ เดี๋ยวหงขอดูหน่อยนะว่าเรื่องราวมันเกิดจากอะไรนะคะ Five of Rods น่าจะเกิดจากการไม่เข้าใจกันมากกว่า แล้วก็อาจจะความไม่ชัดเจนนะ ความไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการความชัดเจน ทำไมถึงบอกว่าอยากได้ความชัดเจน เพราะว่ามันมีไพ่ The Star มีไพ่ The Sun ขึ้นมา แต่อีกฝั่งหนึ่งอะไม่ยอมเปิดใจนะคะ ไม่รู้กลัวอะไรอะเนี่ยไม่ยอมเหมือนมีกำแพงปิดกั้นตัวเองไว้อะนะ คือไม่ยอมเปิดใจไม่ยอมเปิดรับ จะเอายังไงก็ไม่เอานะคะ ปล่อยให้ฝ่ายคุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องรอ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันมันไม่ไปไหนเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเงียบๆนะคะ The High Priestess ตรงนี้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่เปิดเผย มันความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะคุณต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าถามกี่ครั้งก็ไม่เคยได้นะคะห้าคทากับหนึ่งดาบตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะถามไม่ว่าจะเสนอ ไม่ว่าจะพูดยังไงก็แล้วแต่ก็คนคนนี้เขาก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมบอกหรือว่าไม่ยอมรับนะคะ ว่าทำไมถึงให้ไม่ได้ นะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นะคะ แต่คนคนนี้เนี่ย เขายังยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะ เขายังยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังอยากที่จะ อยากที่จะคุยกับคุณน่ะ นะ ยังยังรู้สึกว่า คือแต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจมากๆนะคะ เขาอารมณ์เขาค่อนข้างจะไม่มั่นคงนะ อยู่ดีๆบางทีคุยกันดีๆ เขาก็แบบงอนซะงั้น หรือไม่ก็แบบอ่ะอยู่ดีๆไม่พอใจเรื่องอะไรไม่บอก นะ แต่อยู่ดีๆก็เอาวางไป หรือว่าตัดสายกันง่ายๆ หรือว่าอยู่ดีก็เลิกคุยกันซะงั้น นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเป็นฝั่งคุณอาจจะเป็นฝั่งเขาได้นะคะ เพราะพลังงานมันอาจจะสลับกันได้ อาจจะเป็นฝั่งคุณที่แบบ เอาเอาแน่ไม่ได้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ฝั่งเขา อาจจะเป็นฝั่งคุณที่กลัวความรักใหม่ หรือกลัวความสัมพันธ์ใหม่ กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่า ในไพ่นี้หงจะมองว่าเป็นฝ่ายนั้นละกันนะ จะได้ดูง่ายๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะสลับกันได้นะ คนคนนี้นะคะ คนที่อาจจะหยุดความสัมพันธ์ไปเป็นคนไกลๆเนี่ยนะ อาจจะอยู่กันคนละภาค คนละจังหวัด คนละทิศนะคะ แล้วเป็นคนที่ จะเรียกว่าเขามีกำแพงตัวเองสูง ก็ไม่ยอมไม่ยอมเปิดใจให้คุณ จนคุณน่ะ พอแล้วนะคะ หันหลังเลิกจบนะ คนคนนี้นะคะ เขาก็ยังมีความรู้สึกแบบเดี๋ยวก็รู้สึกถึงคุณ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาย เดี๋ยวก็ยังรอนะคะ คนแบบนี้นะ มันก็เหมาะแล้วที่คุณจะเดินจากไปนะคะ คนคนนี้แหละ คนที่เป็นลักษณะแบบนี้แหละ ที่เขาเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่นะ เช้านี้อยากจะเห็นพระอาทิตย์แล้วก็เห็นไหมคะ เห็นพระอาทิตย์แล้วก็คิดถึงคุณนะ เวลาที่เห็นธรรมชาติมองไปข้างนอกหน้าต่าง นะ เห็นวิวสวยๆ เขาก็จะคิดถึงคุณ ถ้าเป็นในยามค่ำคืนมองไปที่ดวงดาว เขาก็จะเห็นหน้าคุณตรงนั้นแหละนะ แต่ถามว่าชัดเจนไหม ไม่ชัดเจน ไม่เอา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าชอบยังไงนะคะ คนแบบนี้มันก็มีนะ มีเยอะด้วยนะคะที่เห็นมา คือชอบแต่ก็อืม ยังไม่แน่ใจนะ เอารอไปก่อนอะไรแบบเนี้ย เนี่ยคนคนนี้เขาจะเป็นประมาณนี้แหละ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายเราเนี่ยแหละ แบบไม่เอาแล้วพอเหอะอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใครจะไปรอ standby รอนะ เวลามันมีค่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คนที่กำลังอยากจะสื่ออารมณ์ความรู้สึกถึงคุณเช้านี้นะคะ ก็คือคนคนนี้นั่นเองนะ คนที่อาจจะจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ คนที่อารมณ์แบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ เดี๋ยวไปไปมามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ จนทำให้คุณเนี่ย อาจจะ annoy เขาเรียกเขาไม่เรียกว่า annoy สิเขาเรียกว่า paranoid ไปเลยนะคะ จนคุณเลือกที่จะหยุดดีกว่า เพราะว่ามันทุกข์อ่ะ มันเป็นทุกข์กับการที่ต้องมานั่งประสาทรอเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้แหละที่เขาอ่ะยังคิดถึงคุณอยู่ ยังอยากสื่อความรู้สึกถึงคุณเช้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาดูพระอาทิตย์ขึ้น เขาก็คิดถึงคุณนะคะ ถ้าเขาเป็นคนตื่นเช้านะเนี่ยมันมีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เขาก็ยังหวังอยู่ลึกๆกันนะว่าอาจจะได้คุยกับคุณอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็นะคนคนนี้แหละนะคะ ไม่ว่าคุณจะชอบไม่ชอบก็ตามนะ คือพลังงานมันขึ้นมาประมาณแบบนี้นะคะ ทีนี้ไปดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ หงเห็นมีราศีมังกรนะคะ ที่เกิดอ่ะมาราศีมังกร ราศีกุมที่เกิดวันอาทิตย์อ่านะคะ กุมมังกรที่เกิดวันอาทิตย์แล้วมีอะไรอีก มีพฤษภนะคะ พฤษภก็ได้ ตุลก็ได้นะ ที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็มีนก็ได้นะคะ เห็นไหมน้ำขึ้นน้ำลงบนพระจันทร์ก็ทำให้อารมณ์ของคืนคนขึ้นขึ้นลงลงได้เหมือนกันนะคะ เนี่ย Temperance เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปนะคะ อยากคิดก็คิดไปใช่ไหมคะ นะ เราไปดูกันกองต่อไปกันนะคะ ไปดูกันกองต่อไป ว่าพลังงานแบบไหนจะขึ้นมานะคะ ไปดูซิว่าเช้านี้นะคะ วินาทีนี้ตอนนี้เนี่ย ใครอยากจะสื่อความรู้สึกถึงคุณนะคะ ในช่วงนี้ในตอนนี้วินาทีนี้นะ รู้สึกอย่างไรนะคะ มาดูกองนี้นะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่ส่งความรู้สึกคิดถึงนะ ที่อยากจะส่งความรู้สึกถึงคุณเช้านี้สื่ออารมณ์ความรู้สึกถึงคุณเช้านี้ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรหรือว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ เราก็จะไปดูกันนะ ไปหาคำตอบกันนะคะ มีนะคะไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่แปดถ้วย ไพ่ Lover นะคะ ไพ่สิบคทา ไพ่หกดาบ ไพ่พระ ไพ่ควีนถือคทานะคะ ไพ่ Hierophant แล้วก็ไพ่สี่สี่เหรียญ นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ หงมองว่าคุณเองอาจจะเคยมีความสัมพันธ์นะคะที่ลึกซึ้งกับคนคนนี้แล้วก็อาจจะมีการห่างๆกันออกไป นะมีไพ่พระเข้ามาตรงนี้มันเหมือนกับคนคนนี้อาจจะมีการเดินทางมีการต้องกลับประเทศนะคะหรือไม่ก็ต้องกลับบ้านกลับเมืองกลับถิ่นฐานบ้านช่องของเขามีการย้ายถิ่นฐานนะคะเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ มันมีความจำเป็นเขาอาจจะมีเรื่องด่วนที่เขาต้องกลับไปจัดการนะคะมีภาระหลายๆอย่างนะแต่ว่าสำหรับคนกองนี้เหมือนความสัมพันธ์ของคุณก็ยังโอเคกันอยู่นะคะมันเหมือนว่า มีการเนี่ยค่อนข้างที่จะ in love กันพอสมควรแหละ High Priestess กับ The Lovers นะคะฝ่ายหนึ่งก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเนี่ยอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะถึงได้มาคบกันแล้วมันขึ้นเป็น Lover ตรงนี้เนี่ยนะแต่ว่า อาจจะบางคนอาจจะมีแฟนแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานก็ได้นะคะมันแล้วแต่สถานการณ์ของคนนะถ้ายังไม่แต่งงานเนี่ยมันก็พูดยากนะคะเขาก็ถือว่าอ่าก็ยังไม่มีพันธะนะบางคนเขาก็คิดกันต่างต่างแง่ต่างมุมนะคะมันคิดกันหลากหลายแต่ว่าจากคนกองนี้เหมือนกับว่าคุณเองยังอยู่ในความสัมพันธ์แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องห่างๆกันไปเพราะว่ามันมีสถานการณ์ที่อาจจะต้องต่างคนต่างกลับไป take care ดูแลคนที่บ้านหรือว่ามีธุรกิจมีอะไรบางอย่างที่มันแบบค่อนข้างเป็นภาระนะต้องกลับไปดูแลนะคะไม่คุณก็เขาเนี่ยต้องเดินทางกลับเนี่ยทางไกลนะคะอาจจะเป็นต่างประเทศหรือคนละที่คนละทางกันนะคนละถิ่นที่เกิดก็ได้นะคะบ้านเกิดคนละที่นะแล้วก็ รู้สึกคิดถึงนะคะคิดถึงกันรู้สึกเหงา นะเช้านี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมาหาอยากที่จะได้กลับมาเจอกันเร็วๆนะคะอยากกลับมาแบบได้เจอกันนะได้อยู่ด้วยกันอีกนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนบ้านใครบ้านมันอยู่นะต่างคนต่างอยู่นะคะไม่สามารถต้องระมัดระวังตัวเองอย่างมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอกันนะมีไพ่พระเข้ามาอาจจะเป็นช่วงที่หยุดพักนะคะแต่ถามว่าความรู้สึกที่เขาส่งถึงคุณวันนี้เขาอยากจะบอกว่าคิดถึง คิดถึงมากๆเลยนะคะ อยู่คนเดียวเหงานะ เหงามาก อยากจะกลับไปอยู่ด้วยกันหรืออยากจะเจอกันนะคะ มากๆเลย แล้วตอนนี้ก็เหนื่อยมากเลย กับเรื่องของงานหรือว่าภาระต่างๆ หรืออ่างานที่มันมีต้องสะต้องสางนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณ อาจจะเป็นฝ่ายเขาได้ เพราะว่าหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะ คนที่คุณเดทด้วยก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อย เป็นคนที่มีความรู้เป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นผู้รู้นะ เป็นที่ปรึกษาได้ เป็นคนที่ทำงานในราชการก็ได้นะ ตอนนี้ภารกิจเยอะมากนะคะ สำหรับคนที่เป็นราชการก็แล้วแต่หน่วยกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะ ว่าใครมีอะไร เนี่ยมันเหมือนต้องกลับไปจัดการนะคะ แต่ว่าตัวคุณก็อาจจะอยู่ชิลๆนะ อาจจะอยู่รอนะคะ ห่างๆกันไปก็คิดถึงนะคะ เขาบอกอยากจะบอกว่าคิดถึง แต่ตอนนี้อาจจะเดินทางไม่ได้นะ อาจจะมีปัญหานะ มีอุปสรรคนะ เพราะฉะนั้นก็เช้านี้อยากจะส่งความคิดถึงมาให้คนที่เลือกกองนี้นะคะ ว่าคิดถึงเสมอ ถึงแม้ว่ามันจะห่างกันไปไกล หรือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็รอวันที่จะได้เดินทางมาเจอกันอีกนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็หงมีเห็นมีพลังงานของ ราศีเมถุนนะคะ ราศีพฤษภ นะ อ่า ขอดูอีกนะคะ น่าจะมีของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์พฤษภ วันจันทร์มีถุน หรือมิถุนเนี่ยนะคะ วันจันทร์พฤษภ วันจันทร์มิถุน แล้วก็ เห็นไหมไพ่ Hermit นะคะ ก็เป็นราศีกันอีก นะ ราศีพฤษภตรงกัน แล้วก็ราศี พิจิกนะคะ พิจิกนะ พิจิก พฤษภกันนะคะ ที่เกิดวันจันทร์นะ ที่อาจจะมีอิทธิพลกับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เช้านี้ที่เขาส่งความรู้สึกคิดถึงมาให้นะคะ อ่า นะคะ มาดูซิว่าคนที่อยู่กองต่อไปเนี่ย เขาอยากที่จะสื่ออะไรนะคะ ส่งความรู้สึกแบบไหนมาให้คุณเช้านี้นะคะ หรือตอนนี้วินาทีนี้ปัจจุบันนี้นะ ไปดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ กองสุดท้าย กองนี้นะ นะคะ กองนี้นะ มาดูซินะคะว่า ใครนะคะ ใครที่อยากจะสื่อ ความรู้สึกถึงคุณเช้านี้นะ ใครอยากจะสื่อความรู้สึกถึงคุณเช้านี้นะ เขาอยากจะสื่อว่าอะไรนะคะ อยากจะบอกว่าอะไรกับคุณนะ ในความรู้สึกของเขานะคะ เราจะมาดูกันนะ สำหรับคนที่เลือก กองนี้นะคะ มีไพ่หกถ้วยนะคะ Six of Cups มีไพ่ The Hermit มี The Hangman นะคะ อันนี้รู้สึกจะใบใหญ่หน่อย อ่า นะคะ แล้วมีไพ่อะไรอีกนะ มีไพ่ Strength นะคะ King ถือเหรียญ มีไพ่ Judgment ไพ่แปดดาบ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ ว้าว Two of Cups นะคะ Two of Cups เด็กนี้น่ารักมากๆเลย อยู่ในสวนส้มนะคะ อืม แล้วก็ไพ่ The Chariot นะ อืม นะคะ คนกองนี้นะ ขอดูนิดนึงนะคะ คนกองนี้นะ เหมือน เหมือนมันถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกสถานการณ์นะ แยกคุณออกจากกันนะคะ จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะ ความรักค่อนข้างมั่นคงอยู่นะ แต่ด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะ มันทำให้คุณสองคนเนี่ย อาจจะต้องอยู่ห่างๆกัน อยู่ไกลกันนะคะ คุณสองคนก็เหมือนกับคนหนึ่งก็อาจจะถูกกักตัวนะ อีกคนหนึ่งก็ต้องอดทนรอคอยนะคะ ไพ่ Strength กับไพ่แปดดาบตรงนี้เนี่ย มันเหมือนว่าถูกไม่สามารถที่จะออกมาได้นะ อาจจะถูกจำกัดพื้นที่นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องอดทนรอนะ อยากเจออยากพบแต่ก็ไม่ได้เจอสักทีนะ ต้องอดทนจริงๆนะคะ เด็กนี้นะ คุณสองคนเนี่ย ความรักช่วงนี้อาจจะต้องพักนะคะ เพราะว่าอืมมันด้วยสถานการณ์มากกว่านะ คุณสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ เนี่ยจริงๆแล้วคุณสองคนนะ มีเขาเรียกว่ามีแผนการที่จะเดินทางหรือว่ามีแผนการที่จะอยู่ด้วยกันอยู่นะ มีแผนการด้วยกันเยอะแยะเลย แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ช้าลงนะคะ เนี่ยมันเหมือนคุณคิดแผนเอาไว้แล้วว่าอาจจะเดินทางไปไหนหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน หรือว่าจะไปใช้เวลาที่ไหนอยู่ด้วยกัน ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ดูน่ารักมากเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากกฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยเขาประกาศออกมานะ judgment กับแปดดาบตรงเนี้ยมันเหมือนการประกาศออกมาหรือตัดสินแล้วว่าเนี่ยมันช่วงนี้มันต้องเป็นแบบนี้ถูกกักกั้นทุกสิ่งทุกอย่างถูกสตริกไปด้วยกฎระเบียบอะไรต่างๆ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ของคุณเนี่ยอาจจะเงียบไปนะคะ King of Coin ตรงเนี้ยนิ่งๆนะคะ แต่ว่าสองคนก็คิดถึงกันมากนะ Two of Cups ตรงนี้นะคะ Seven of Cups คิดถึงกันจริงๆเลยนะ อยากส่งความรู้สึกให้กันแต่เช้าเห็นไหมคะ เห็นพระอาทิตย์ไหม นะ Six of Cups ตรงเนี้ยอยากที่จะดูแล take care นะอยากที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออยากปฏิบัติกันน่ะนะไม่ว่าใครปฏิบัติใครก็ตามแต่ว่าอยากอยู่ใกล้ๆกันอยากดูแลกันใกล้ๆใกล้ชิดนะคะแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยมันห่างทำให้คุณห่างๆกันไปนะมันมีเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ judgment น่ะมันประกาศออกมานะคะมันค่อนข้างมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณสองคนกับคนหลายๆคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้น Two of Cups ตรงนี้ Seven of Cups เนี่ยแผนการต่างๆทั้งสองคนของคุณสองคนอาจจะต้องถูกระงับไปก่อนแต่ถามว่าความรู้สึกที่สื่ออยากจะสื่อถึงกันก็คือความคิดถึงนะคะอยากบอกให้เธออดทนก่อนนะรอฉันก่อนเนี่ยฉันอาจจะต้องแบบไปไม่ได้นะอาจจะถูกกักตัวนะนะคะมันอาจจะเนี่ยด้วยกฎระเบียบอะไรต่างๆที่มันมีออกมานะคะ The Strength กับ Eight of Swords ตรงเนี้ยทำให้คุณขยับอะไรไม่ได้มากนะสำหรับคนคู่นี้เพราะว่าคุณเองอ่ะผมมองว่าน่าจะอาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะยังอาจจะมีการแบบกำลังเดทกันอยู่นะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยล่าช้าออกไปอีกนะคะแล้วก็คิดถึงกันมากๆนะอยากเจอกันเร็วๆเนี่ย strength นะคะต้องอดทนนะเพราะว่ายังมีความรักให้กันให้กันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะสำหรับคนกองนี้นะอยากจะสื่อความรู้สึกคิดถึงเหมือนกันนะคะอยากให้อดทนนะอดทนส่งกำลังใจถึงกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคือมันมีไพ่ที่มันมีปัญหามีกฎระเบียบมีอะไรต่างๆเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์กับคุณเลยแต่ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังดีอยู่นะคะกองนี้ก็ยังรักกันอยู่นะยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะหงเห็นนะคะมีราศีสิงห์นะคะราศีกรกฎสิงห์กรกฎนะคะแล้วก็กันนะคะสิงห์กรกฎแล้วก็กันสามราศีด้วยกันตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ครบสามราศีนะคะไม่ต้องเปิดก็นะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะถ้าเหตุการณ์ไม่ตรงนะคะก็อยากให้เอารับพลังงานที่ดีๆไปนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่นะไม่ต้องเอาไปนะคะมองโลกในแง่ดีนะคะอีกไม่นานเราก็คงมันจะดีขึ้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ